สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาชมดอกคุณนายตื่นสายค่ะเพื่อนๆ ดอกคุณนายตื่นสายก็มีความสวยงามตามแบบฉบับของเขาค่ะเพื่อนๆ อ่า ดอกคุณนายตื่นสายก็ อ่า สายพันธุ์ของเขาก็คล้ายๆกันกับต้นแพเซี่ยงไฮ้ค่ะเพื่อนๆ บางคนก็สับสนกันค่ะ ว่าคุณนายตื่นสายกับดอกเซี่ยงไฮ้นี่มันแพเซี่ยงไฮ้นะคะ อันไหนคือดอกคุณนายตื่นสาย อันไหนคือดอกแพเซี่ยงไฮ้นะคะเพื่อนๆ ลักษณะของเขาก็คือพืชคลุมดินค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะปลูกใส่กระถางก็ได้ค่ะเพื่อนๆ หรือว่าปลูกตามพื้นดินไปเลยก็จะแตกแขนงแตกสายไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะออกดอกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ออกดอกตลอดทั้งปี รวมทั้งออกดอกตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ บานตอนเช้าค่ะ ก็จะบานตอนเช้าเมื่อรับแสงแดดค่ะเพื่อนๆ เมื่อแสงแดดหมดไปคือช่วงเย็นก็จะหุบเข้าแล้วก็ดอกใหม่ก็จะบานแทนที่ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ก็ดอกคุณนายตื่นสายก็มีหลากหลายสีค่ะเพื่อนๆ มีทั้งสีขาว สีชมพู สีแดง สีเหลือง สีส้มค่ะ แล้วก็สีอื่นๆอีกค่ะ ที่มีการผสมใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ก็มีความสวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามตามเอกลักษณ์ของเขาค่ะเพื่อนๆ ดอกคุณนายตื่นสายก็สามารถขยายพันธุ์โดยการปักกิ่งของเขาค่ะ ชำ ปลูกคือปลูกตามพื้นดินไปเลยค่ะเพื่อนๆ หักยอดหักกิ่งของเขาก็ปลูกไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เมล็ดค่ะ เมล็ดก็สามารถขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อดอกของเขายุบลงไปก็จะมีเมล็ดขึ้นมาแทนที่ค่ะเพื่อนๆ นะคะ ดอกคุณนายตื่นสาย สีชมพูบานเย็นสวยงามมากค่ะ